สวัสดีครับ ก็ วันนี้คลิปนี้นะครับผมก๊อฟก็จะมารีวิวในการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเว็บหนึ่งนะครับผมที่ จะมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากๆเลยนะครับผมสำหรับ เว็บ เขาเรียกว่า Konvy เนาะก็เป็นเว็บไซต์ที่หลายๆคนทั้ง ผู้หญิงผู้ชายนะครับผมให้การตอบรับแล้วก็ เหมือนเห็นการสั่งซื้อเยอะมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมเว็บนี้ก็คือมีโปรโมชั่นบวกกับมีราคาสินค้านี่ถูกมากๆเลย แล้วก็มีคุณภาพนะครับผมหลายๆคนก็บอกว่าอยากให้ลองสั่งดูแล้วก็รีวิวให้ดูหน่อยนะครับว่าการสั่งซื้อเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แพคเกจจิ้งเนี่ยในการ ส่งมาเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับผม ก็บอกเลยนะครับว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับผมที่ทำการสั่งซื้อกับเว็บนี้ แล้วก็ชื่นชอบด้วยว่า1แพคเกจจิ้งเขาห่อมานี่รู้สึกแบบห่อดีมากๆเลยเขามีการกันกระแทกสินค้า วัสดุข้างในเนี่ยคือซับในดีมากๆเลยนะครับผมก็ครั้งนี้นะครับผมก็ทำการสั่งซื้ออีกครั้งหนึ่งครับก็สั่งสินค้าให้กับคุณแม่นะครับผมแล้วก็น้องสาว เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็ตัวเองเนี่ยได้ทำการสั่งไปแล้วรู้สึกว่าชื่นชอบด้วยสินค้าที่ได้รับมานะครับผมก็ครั้งนี้ก็จะมารีวิวกันว่า เป็นไงนะครับกับเว็บ Konvy.com เว็บสินค้า เครื่องสำอางนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เพิ่งได้รับมาเลย นะครับ ก็แพ็กเกจก็น่ารักนะครับผมก็เป็น ของแบรนด์เขาเองนะครับผม กล่องของเขาเองนะครับผม Konvy.com โอเคเรามาดูกันเลย แพ็กเกจในการห่อก็ถือว่าโอเคนะครับผม ดีมากๆเลยนะครับ ชิป เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ เขาห่อแน่นหนามากๆเลยนะครับ โอเค ก็สั่งสินค้า2ตัวนะครับผม นี่ ก็ห่อ ข้างในก็ มีใบรายการสินค้า ผมสั่ง2รายการครับ ครบชัด ครบถ้วนนะครับผม ก็มีแคลายนะครับผม ที่เป็นรกแกะแล้วก็ น้ำแร่สเปรย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในแพ็กเกจจิ้งนี้ นะครับ ห่อดีมากๆเลยนะครับ ก็ สั่ง แคลายที่เป็นครีมครับผมเป็นครีมรกแกะจากออสเตรเลียนะครับผมเพราะว่าตัวเองเนี่ยใช้แล้วรู้สึกชื่นชอบนะครับผมแล้วก็ ตัวเองเนี่ยใช้ตัวนี้นะครับสั่งไปแล้วครั้งแรกนะครับผม มีแคลายที่เป็น ผสมกับเม็ดองุ่นนะครับก็ช่วยในเรื่องของการปกป้อง สภาพผิวแล้วก็คนที่เป็นสิวง่ายนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็กลางคืนก็ใช้อีกตัวหนึ่งในตัวนี้ ชอบเลยก็เลยสั่งเพิ่มครั้งนี้ก็เลยสั่ง ให้คุณแม่นะครับแล้วก็น้องสาวนั่นเอง ก็เลยสั่งตัวนี้นะครับผมใน โอเค อ่ะ แล้วก็สเปรย์ของ มองเฟอร์น้ำแร่ ธรรมชาติ ขนาด150เขียนยังไงอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน เห็นน้องสาวอยากได้นะครับผมก็เลย แล้วเขาก็มีโปรโมชั่นพอดี ก็เลยทำการสั่งซะ เขาต้องเขย่าใช่ไหม โอเคนะ มันดู สเปรย์แบบเบาๆดีนะครับ2ชิ้นนะครับผมครบถ้วน แล้วก็สินค้าในการห่อมาก็ ดีเลยนะครับผมระยะในการสั่งนะครับ ของก๊อฟอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ ก๊อฟสั่งวัน <laughs> จำไม่ได้ ก็ประมาณ3วันนะครับผม3วันที่ สินค้ามาถึงมือนะครับผม ถือว่าดีมากๆเลยนะครับราคาถูกมีโปรโมชั่นตลอดนะครับผม แล้วก็ ห่อแพคเกจจิ้งดีนะครับแต่ตรงนี้นะครับเขาไม่มีการชำระ ปลายทางนั่นแสดงว่าทำการสั่งซื้อแล้วก็คือทำการจ่ายเงินทันทีแล้วก็แจ้งการโอนนะครับแล้วก็เขาจะทำการจัดส่งนะครับผมประมาณ3วันนะครับผมในกรณีต่างจังหวัดนะครับแต่ถ้าอาจบางคนอาจจะเร็วกว่านี้ก็มีนะครับผมจะช้าจะเร็วนี้ก็แล้วแต่ บางช่วงนะครับบางทีอาจจะติดช่วงเทศกาลด้วยนะครับผมก็พอดีด้วยนะครับผมก็ สั่งก่อนช่วงเทศกาลพอดีเลยนะครับก่อนที่ไปรษณีย์จะปิดนะครับผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับการชมวิดีโอคลิปนี้คลิปนี้ก็คือการ รีวิวให้ดูว่าสินค้าที่ทำการสั่งซื้อกับเว็บ Konvy เนี่ย โอเคไหมแล้วก็สินค้าเป็นยังไงนะครับถือว่าโอเคมากๆสินค้าก็คือสินค้า คุณภาพก็กล่องนี้ก็คือไม่ยับไม่บุบอะไรเลยนะครับผมเพราะว่าเขาห่อมาดีมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับที่ ชมวิดีโอคลิปนี้นะครับผมก็เป็นหนึ่งเว็บไซต์ที่ลองตัดสินใจดูนะครับผมราคาถูกนะครับ สินค้ามีคุณภาพนะครับผมก็ ฝากอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมวิดีโอคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ